จะมานำเสนอ การผิงไฟยังไงให้มีประโยชน์นะคะ หน้าหนาวมาอีกแล้วเดือนมีนาที่เขายายเที่ยง ทั้งหนาวทั้งลมเลยค่ะ 15 องศา ดีที่ฝนยังไม่มาเนี่ยลมมาด้วย เราก็มานั่งผิงไฟกันนะคะ ก่อไฟผิง นี่ค่ะ ผิงไฟยังไงให้มีประโยชน์นะคะ ประโยชน์สองทางทั้งสร้างความอบอุ่นได้ อีกประโยชน์หนึ่งเดี๋ยวป้าจีจะพามาดูนะคะ ว่าทำยังไงนะคะ นี่ค่ะ เวลาเราหนาวเราก่อไฟนะคะ ทางอีสานจะชอบก่อไฟผิงแก้หนาว จะใช้ฟืนท่อนใหญ่ๆหน่อยนะคะ ฟืนก็อยู่ในป่าในเขานี่ค่ะ อาศัยอยู่ที่เขายายเที่ยงก็จะมีต้นไม้มันหักมันล้มลงแล้วก็ไปเก็บฟืนมานะคะ ท่อนใหญ่ๆเราก็จะได้ถ่านนะคะ ถ่านดำๆเวลามันเผาแล้ว เผาไหม้เสร็จ มันก็จะเป็นมีขี้ถ่านเป็นก้อนๆแบบเนี้ย ก้อนๆพวกเนี้ยที่ยังแดงๆอยู่อะค่ะ นี่เราก็มาเคาะเอาอย่างนี้ นั่งไปด้วยก็ทำไปด้วย เราก็เอามาใส่ในไห ไหเราก็เตรียมไว้ใครมีไหใบใหญ่ยิ่งดีนะคะ ปากกว้างๆก็จะสะดวก ของป้าจีไม่มีก็เอาใบเล็กๆที่เราพอมีอยู่ที่บ้านก็ใส่ลงไปค่ะ การดับถ่านด้วยไหใส่เข้าไปนะคะ ใส่เข้าไปเลย มีเยอะๆก็ใส่ลงไปเยอะให้มันเต็มได้เลยทีเดียวก็ได้ แล้วเราก็ปิดด้วยก้อนหิน หรือแผ่นที่มันกันความร้อนได้ มันก็จะดับนะคะ อยู่ในนี้ดับ แล้วก็มาจิบกาแฟไปด้วยนะคะ บนเขานี่จะหนาวหนาว ต่อมา พอมันดับข้ามวันเราก็เอามาเท เทเสร็จก็จะได้ถ่านพวกนี้นะคะ ไว้ใช้ปิ้งใช้ย่างได้นะคะ เนี่ยถ่านก้อนโตๆสวยๆ เราก็เก็บใส่กระสอบไว้เลย ไว้ใช้งานต่อไปได้นะคะ อันนี้คือประโยชน์ขั้นที่สองของการผิงไฟ ได้ถ่านมาใช้ เนี่ยป้าจีทำมาได้เป็นกระสอบแล้ว ช่วงหนาวที่ผ่านมา ดูสิคะ เขายายเที่ยงมันจะหนาว ถ้ามีฝนด้วยนี่ โอ้โห หมอกก็จะมาด้วยนะคะ หนาวหนาวลมลม เนี่ยพระอาทิตย์กำลังจะโผล่ขึ้นมา อย่าลืมนะคะ บ้านไหนก่อไฟ ไม่ได้มีเตาถ่าน เราสามารถทำใช้งานต่อเองได้นะคะ มีข้อมูลดีๆ มีการมาแบ่งปันกันนะคะ ใครอยากทำตามก็เชิญ มีถ่านไว้ใช้ตลอด ขอบคุณและสวัสดีนะคะ มาแบ่งปันกัน ขอบคุณค่ะ